วันนี้เรามาเดินตลาดรังสิตกันนะฮะ ส่งเบอร์รี่ไปโรงเรียนแล้วฮะ แล้วก็ส่งแม่ไปบำรุงเส้นผมที่ฟิวเจอร์นะฮะ ส่วนเราก็มาเดินตลาดจะดูว่ามีอะไรขายบ้าง ตอนนี้เป็นตลาดสดนะฮะ ส่วนตลาดนัด เสื้อผ้าก็อยู่ตรงแถวๆนี้ ตลาดนัดรังสิต พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะฮะว่ามีอะไรขายบ้าง เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินตั้งแต่ซอยแรกเลยนะครับ ว่า ตลาดนัดรังสิตมีอะไรขายบ้างนะฮะ ก็ มีหลากหลายเลย มีทุกอย่างเลยนะ กางเกง เสื้อผ้ามีหมด ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าทีนี้ก็หมดซอยแล้วนะ แล้วก็ จะมาเริ่มซอยย่อยกัน มีซอยนี้อีก มีกางเกงแมวไหมเนี่ย มีแต่ของผู้ใหญ่ นี่ไงเรามีเสื้อตรุษจีนแล้ว ใส่เสื้อตรุษจีนตามเทรนด์กันดีกว่าวันนี้ เพียบเลย หลังจากที่เดินทั้งตลาดเลยนะฮะ ก็ยังไม่เจอเสื้อผ้าที่ถูกใจ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเป็นของกิน เราดูของกินดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง กินราดหน้าดีกว่านะฮะนี่ ราดหน้าเอ็มพายหมูนุ่ม ขายไงครับ เอา
มีกรอบ50
มีเส้นอะไรบ้าง
มีเส้นใหญ่เส้นหมี่และหมี่กรอบ
เส้นหมี่
ทานนี้ปะคะ
ทานนี่จ้ะ
40จ้ะ
ได้มาแล้วฮะราดหน้า เดี๋ยวเราจะมาปรุงดีกว่าใส่น้ำปลาก่อน อยู่ใกล้มือ แถมด้วยพริก นี่เลยของที่ต้องการชอบของชอบ จะไปหาที่นั่งนะฮะ อ๋อมาหน้าร้านก่อน อ๋ออยู่หน้าร้านน้ำพอดีเลย เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำ พอดีว่าซื้อน้ำแล้วป้าไม่มีทอนก็เลยสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวเลย กินน้ำก่อนขั้นแรก แล้วก็นี่ราดหน้าของเรามาแล้ว ราดหน้าเส้นหมี่ราดหน้าเอ็มพายหมูนุ่มตลาดรังสิต โอ้ ก็ กินแล้วก็รู้สึก คือราดหน้า พอดีว่าเราปรุงมาน้อยฮะ ก็ค่อนข้างจืดๆหน่อย เดี๋ยวลองข้าวไก่ไข่ดาว แต่หมูเขานุ่มจริงนะฮะเพราะโดยรวมมันก็อร่อย ก็เอาแต่ปรุงเอาพอดีเราปรุงมาน้อย ก็เลยจืดๆหน่อย ก็โอเคละ กินรสจัดมากๆไม่ดี ขอบคุณครับ ก็เอาไข่ดาวมาเสิร์ฟแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้ต่อด้วยกะเพรานะครับ ก็ ต้องราดน้ำปลาทั้งถ้วยนะถึงจะได้รสชาติที่ดี ก็ ขายไม่แพงฮะ ตามราคา ได้ไข่ดาวใหม่ก็ดีใจแล้วครับไปกินตรงจุดพักรถชลบุรีอ่ะไอ้จุดพักรถตรงฉะเชิงเทรามอเตอร์เวย์ 7ไข่ดาวไม่ทอดใหม่ให้ อยากจะกินไข่ดาวก็กินที่เขาทอดไปแล้ว ถ้าแวะจุดนั้นก็ซื้อของเซเว่นกินดีกว่าตรงนั้น หมดแล้วกะเพรา โอ้ยกินอิ่มแล้วฮะราดหน้ากับกะเพราไก่ไข่ดาวซึ่งกะเพราไก่ไข่ดาวนี่รสชาติแย่มากเลยนะฮะก็มาเดินในตลาดสดต่อนะฮะไม่รู้จะซื้ออะไรก็มาดูเผื่อจะนึกออก ตอนนี้เราก็มาที่สะพานฟ้านะฮะคลองหนึ่ง ก็ แวะมาหาเพื่อนซะหน่อยไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าไปทำงานหรือเปล่าจำได้ว่าเจอครั้งสุดท้ายตอนปี 2008 เมื่อปีที่แล้วเห็นเขาโทรไลน์มาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องไงไลน์มันก็หายไปก็เลยติดต่อไม่ได้เลยก็เลยวันนี้ไปส่งแม่ที่ฟิวเจอร์นะแล้วก็แวะมาหน่อยไม่รู้ว่าจะขับเลยหรือเปล่านะครับ เนี่ยคล้ายๆหลังนี้เลยนะคือจะเป็นบ้านเขาจะเป็นในรั้วจะมีสองหลังเป็นบ้านญาติเขาเนี่ยแหละหลังนี้กับหลังนู้น เหมือนเลยเดี๋ยวต้องลงไปถามนะว่าอยู่ไหม
ล้อมนอนหลังร้านไง
อ๋อมันนอนนั่นเลยเหรอ นอนกลางวันกลางคืน
ไม่รู้เลย ไม่รู้จะนอนไม่นอนนอนนอนนู่นหรือว่าไงเนี่ยวะ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวจักรินรับจบ
เนี่ยค่า น้ำมันกินหมดนะเนี่ยวิ่งทุกวันเนี่ย
เดี๋ยวจักรินรับจบนอนเอง
นอนน่ะง่ายดีด้วย
เออ เดี๋ยวเนี่ย เมื่อกี้ก็เจอเพื่อนแล้วนะฮะเพื่อนอยู่บ้านเพื่อนกำลังจะไปขายของตลาดนัดเขาขายของวันนี้เขาขายที่วัดประชุมราษฎร์นะฮะแล้วเราก็อุดหนุนเพื่อนมา3ผืนนะฮะเขาขายผ้าห่มขนมิงนะฮะซึ่งลายค่อนข้างสวยนะฮะมันตลกมากเลยคือเราพยายามติดต่อเขาใน Facebook เนี่ยเขาไม่ค่อยเคลื่อนไหวไงแล้วเราก็กดหาเพื่อนเขา ค่ะเพื่อนเขาแล้วก็บอกว่า แชทไปบอกว่าขอเบอร์จักรินหน่อยครับเงี้ย ผมเป็นเพื่อนจักรินครับขอเบอร์หน่อยครับ ไม่มีใครให้เลยฮะไม่มีใครอ่านเลย แล้วทีนี้ก็ มีอยู่คนหนึ่งก็คือเพื่อนเขามีเบอร์อยู่หน้าเฟซก็เลยโทรไปบอกว่าขอเบอร์ จักรินหน่อยครับ แล้วเพื่อนเขาก็ ค่อนข้างดีนะฮะบอกว่าไม่มีเบอร์จักริน <laughs> เราก็เลยมาหาที่บ้าน พอมาหาที่บ้านแล้วก็เฮ้ยจักรินเราขอเบอร์หน่อย เรา ทำเบอร์หายเขาก็บอกเบอร์มาทีละตัวกดไป3ตัว มันเด้งขึ้นมา ที่เครื่องว่าจักริน <laughs> กูเหนื่อยเลย ไล่ขอเบอร์คนเดินทางที่มีเบอร์อยู่แล้วตลกมากที่เราก็เข้ามาในห้างแล้วนะฮะ จะมาหาน้ำอะไรกินสดชื่นสดชื่นหน่อยเจียกุหลาบน้ำผึ้งเหมือนเดิม เมื่อกี้ภรรเมียทักมาหมอให้เบรกนะฮะสงสัยจะจัดหนักจัดเต็มนะงวดนี้ทำเกี่ยวกับผมของเขาและอายุเยอะแล้วหัวล้านไงบอกให้ไปปลูกเหมือนเราไม่เอาไปปลูกมา50เส้นร้องเจ็บของเรา 3,000 เส้นนอนหัวแข็งอยู่เป็นเดือนหัวมันตึงแต่เราจะขึ้นไปชั้นบนไปดูของกินอร่อยๆแล้วก็ไปเดินเล่นก็จะไปตัดผมด้วยตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงร้านตัดผมแล้วนะฮะก็คือภรรเมียทำอยู่คลินิกนานนะฮะถ้าทานจะเสร็จยากแล้วก็มาตัดผมรอดีกว่าที่บ้านรื้อของไว้ยังไม่ได้ไปเก็บเลยบอกแม่บ้านว่ายังไม่ต้องเก็บหรอกเดี๋ยวไม่รู้ว่าไหนทิ้งอันไหนเก็บเดี๋ยวเอาเก็บหมดเลยก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะรื้อออกมาร้านนี้ก็เคยตัดอยู่นะฮะก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะตัดผมขาดเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปตัดผมข้างในกันนะครับ ตัดผมเสร็จแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับหล่อไหมครับนี่ ร้านนี้ตัดผมขาดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันต่อรอภรรเมียยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตั้งแต่ 11 โมงตอนนี้จะบ่าย 3แล้วนานมากเขาต้องปิดคลินิกทำคนเดียวอะ หลังจากตัดผมมาแล้วก็มาดูเสื้อผ้า อ่ะบางใส่สบายไง เห็นไหม
อะไร
เขาเน้นเย็นสบายเขาเน้นเย็นสบายอ้าวลายสวยด้วยเห็นไหม
ใส่แบบอยู่บ้านนะได้
สีสวยนะแม่ สีพาสเทล
เขียว
หลังจากที่ภรรเมียออกจากคลินิกนะฮะ
เรียบร้อย
ก็ ช้อปปิ้งอีกแล้ว GQ
confirm นิดเดียวพัน
หมดไป 1,990 บาท
ไม่ใช่1,400 1,400หวานไม่หรอ
ฮะ เฮ้ยเขาแยกบิลให้แม่ว่ะอันนี้อีก200กว่าบาท
โอ้ ค่อยถึงแม่ปะ
เป็นไงไป
ค่อยถึงแม่ปะ
คิดถึงนี่ ไปตัดผมมาเป็นไงมั่ง
หล่อเท่เลย
อันนี้ทรงผู้กอง
ไอ้เนี่ยก็เท่ซะด้วย
ครับ เกี่ยวกับคนเคี้ยวหมากแล้วพูด
ก็ไอ้คนนั้นไงที่แม่ส่งให้พ่อดูไงลี่ยังดูเลย
<laughs>
แล้วเขาบอกเขาได้ฟันหน้ามากำแพงหน้ามามือสองอ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูก็ค้ำจะตายวันนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออทำให้เราผ่อนคลาย
เขาพูดไงพูดไงเขาพูดไง
ไอ้ยากระเทซะด้วย
อ๋อ ไม่ต้องเปิดดูตอนเวลามีคนโทรมาถ้าไม่เครียดอ่ะต้องเปิดดู
อุ้ย ไม่มีเพราะไม่ใช่เรื่องของเราอย่างพ่อว่าน่ะไม่ได้เครียด
อ๋อ เขานี่ไงเขามีดินสอสีเยอะ
ไม่เครียดแค่เราฟัง อะไร
เขาเลยโทรมาระบาย
ไปซื้อนี่ก่อน อะไรนะที่บอกอะ ขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระอาทิตย์ ตอนนี้เราก็มาถึง S&P นะฮะเราจะมาดูขนมไหว้พระจันทร์กันนะฮะขนมไหว้พระจันทร์ไปทางไหนฮะ มีไหว้พระจันทร์กับไหว้พระอาทิตย์เอาอะไร
ไหนอะไหว้พระจันทร์
นู่นนู่นซองสีทอง
อ่ะพ่อเข้าไปดูก่อนมีไส้อะไร
ซองสีทอง
เดี๋ยวเอาพายนี่ก่อน
ดูไม่เป็นไม่ชอบกิน ชอบกินพาย
พ่อเอาพายไหมพายอะไรอ่ะเดี๋ยวซื้อทูน่าไปฝากยาย
เอาไก่ มันคืออะไรอ่ะข้าวต้มมัดเหรอ
ก็โรยน้ำตาล ไม่ใช่เป็นข้าวเหนียวนึ่งๆนะโรยน้ำตาลโรยมะพร้าวไงแล้วจิ้มกินน่ะ
เอาไป
พี่บอกเอาทุกไส้
ขนมไหว้พระจันทร์มีไส้ทุเรียนแล้วก็ไส้อะไรนะ
หมอนทองล้วนหมอนทองไข่แดงอ่ะ
อ๋อมีไข่แดงก็คือเป็นไส้ทุเรียนกับไข่แดงแล้วก็
แล้ววันหมดอายุอ่ะ
เป็นไส้ทุเรียนอย่างเดียวแล้วก็ไส้ทุเรียนไข่แดงไงรวมกัน
วันหมดอายุอยู่ไหน
เดี๋ยวดูให้อยู่ด้านหลัง
แล้วไส้มันดูตรงไหนอ่ะอ๋อไข่หนึ่ง
ไส้ก็ดูตรงที่เราหยิบ <laughs> เราหยิบมาจากตรงไหนอะพายทูน่าพายอะไรไปยัง
ทุเรียนหนึ่ง ที่มาติดคอ
ขนมถ้วยฟูเหรอ
นี่ไง เออนี่ไงบอกลี่ตรุษจีนเขาต้องกินขนมถ้วยฟูเนาะ
โอ้โห
อ่ะลี่กินอันนึงแล้วที่เหลือลูกน้อง
แล้ว เราต้องกินไหมเราต้องกินไหมตามเทศกาลใช่ไหมโอเค
อันนี้มีรสเดียวเหรอคะ
โหยแม่พ่อเห็นนะสีไหนสีไหนก็รสชาติเหมือนกันหมดเลยจริง
จริงใช่ใส่แต่สี
เออ
อย่างนี้เขาใส่มาให้อย่างนี้เหรอ
อืม อืม เฮ้ย
ไม่อะไร
อร่อย
เขาไม่กินขอบกรอบ ออก <laughs> กระแจกกันเลย
อุ๊ย
วิ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
เลย
ส่งมาเหลืออีก2 ชิ้น
ตอนนี้เราก็จัด S&P มานะฮะเป็นชุดขนมนะทั้งหมด
2,130 บาท
2,130 บาทนะฮะแล้วเราก็ผ่านร้านขนมเพียบเลย
ก็ราคานี้เองเหรอ
เวลาแม่เห็นที่นี่นะแบบแค่นี้มาดูที่บ้านที่บ้านกลายเป็นเล็กจิ๋วเลย
ไม่แล้วทางนี้บ้านกูจะตั้งไหนกูอยากจะ
โอ้ย
ทะลุบ้าน
85 นิ้ว
เอ้าเหลือเท่าไหร่
ก็
37,000
37,000ใช่ไหมฮะ
ไม่
37,000ที่
เดี๋ยวยี่ห้อไฮเซนครับ
ไฮเส้น
85 นิ้ว
ไม้มันเป็นแบรนด์ใหม่ ใช้หน้า85 นิ้วมียี่ห้อไหนบ้างครับ
มีแต่ถ้ามีแบรนด์ไหนก็จะมีของ โซนี่พานาก็แล้วก็เป็นไฮเซน TCL ครับผม
มีที่มีตัวอย่างให้ดูนะ
ใช่ครับ
แต่ที่ยี่ห้อที่พ่อชอบก็คือ TCL
TCL ตัวนี้ 85 นิ้ว หรือ48,000
โอ้
อันนี้ไงพ่อเขาแขวนสูงเนี่ยเหมือนเราดูจอ
48,000 ถูกกว่าโทรศัพท์เราอีก
ไม่เหมือนเราดูจอนั่นน่ะเดี๋ยวไปเคลียร์บ้านก่อนได้ปะ
นี่เป็นไง
ไปเคลียร์บ้านก่อนได้ปะ
โอ้ย
ไม่มีใครดูกันเลย
พ่อนี่แหละจะดู
ชวนดูหนังก็ไม่ดูหนัง ไม่กล่อมแม่กลางคืน
กอมหอมฟอทุกคืนทุกคืนแล้วพ่อจุบุจุบุจุบุ
ไม่จริงเลยไม่จริง
นอนนะนอนพอดีเนาะพอดี
ไม่จริงต้องเป็นพยาน
อ่ะ เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่า85 นิ้วเป็นไงบ้างตัวนี้ 36,000 แม่
ถูกเพ่งเลย
TCL อ้าว TCL อันนี้กับอันนู้นต่างกันไงอ่ะอันนู้น 48,000
ถามพี่ว่าดิพี่มันต่างกันไงคะทำไม
ตัวนู้นความละเอียดจะดีกว่าครับ
4K อันนี้ก็ 4K นี่
อ๋อ
ที่มีมันมีหลายสเปคครับลูกค้า 4K เหมือนกันจริงแต่ว่าสเปคภาพมันคนละตัวครับ
อ๋อ อะ เดี๋ยวไว้ข้างหลังก่อน โยนอันนี้ไว้ข้างหลังก่อนกูผืนเท่าไหร่อ่ะ หนาอยู่เหมือนกันนะเฮ้ยพ่อด้านนี้ไปโดนอะไรมา
อ้าว
ไม่ตอบบอกเลย
ผ้าห่มมาดิเขาทำผ้าห่มให้นะ
เออแม่ดูมัน รับมือ
เออดีไอ้นู่นไม่มีไอ้สนาม
ใช่
ก็อยากเป็นจีนบ้างเนาะอาหมวย
แข่งรถไม่มี
ที่โรงเรียนเขาก็จะมีไอติมขายอยู่หน้าประตูประตูตรงนี้คันหนึ่งแล้วก็ประตูทางนั้นคันหนึ่งแล้วก็ประตูข้างๆอีกคันหนึ่งทั้งหมด3คัน3ประตู
อาหมวยมั้ง
ใช่ไหม <laughs>
จริงจริงเฮ้ยตรงนั้นไม่มีแล้วแม่
เอาไว้ดักด้านหน้ามีแล้วก็ตรงด้านข้างก็มี
ดักยังไง
ดัดให้มันไปได้ยัง
ไอติมเปล่า
ติม
ไอติม
มันแห้งน้อยยังไงโคล่า ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
จริงเหรอ ไปค่ะนี้เราก็ได้เวลาโกยูโฮ
แต่หน้าผมไม่ซ้ำ
นี่ ตรุษจีนต้องมีอะไร อันนี้ของยาย
ตรุษจีนต้องมีไก่
จริงๆยายฝากให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะรวยเลี้ยงแม่ด้วยนะ อ่ะ
ยายให้100แน่เลย
ซินเจียยู่อ
รู้ได้ไงอ่ะ
ี มีนี่จ้องชายเสียอันนี้ของอ่ะเดี๋ยวให้สองอันเลยให้รีดูว่า
เชียร์เชียร์
อันไหนของใคร และใครเขียนสวยกว่ากัน เฮ้ยเขามีความพยายามนะพ่อกับแม่เขาอุตส่าห์เขียนภาษาจีนให้ลูกนะบอกเลย
แม่ถามได้ว่าอันของใครก็เขียนอยู่ว่าแดดกับไอ้
อ่ะไม
มอมกั่บ
ให้ดูว่า
โอ้ my god ให้ขนาดนี้เลยเหรอ
เท่าไหร่
<laughs>
อ่านออกหรือเปล่าว่าเท่าไหร่ก่อน
อ่านออก
เรียกเขารู้แม่
เท่าไหร่
เออป่าย
เท่าไหร่เออป่ายเท่าไหร่ เอ
200
ของใครของใครไป
้ยเออป่ายของใคร
เออป่าย ของแม่
อ่านยังอ่านก่อน
พ่อ
เอ้ยลูกอ่านออกด้วยเออป่ายเป็นไงลายมือใช้ได้ไหมของพ่อ
แล้วของแม่
เฮ้ยเก่งเลย
เอ้ ยสุดยอดอ่ะพ่อยิ้มแก้มปีเลยอ่ะทุกคน
พอเขียนก่อนแล้วแม่เรียนแบบ
เหรอ
แล้วของแม่
ของแม่อะ นี่ของแม่
ของแม่อ่ะ
ของพ่ออะเลข2สวยแต่ว่า คำว่าป่ายไม่สวยของแม่เลข 3ก็สวย
ไป เอ้ย
แล้วก็คำว่าป่ายก็สวย
มี
แล้วก็
เลข3ด้วย
เจ้าของก็สวย
ไอ้ยา โอ้ยไปอีกเว้ย
ไม่แล้วของแม่เนี่ยอ่านว่าอะไรลูกอ่านว่าอะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่านว่าอะไร
อ่านว่า ซานป่าย
ซานป่ายเออป่ายซานป่าย
อ๋อ
โอเค
ไปสร้างไป
ตอนแรกแม่พยายามจะเขียนคำว่าแม่เป็นภาษาจีน
พอเปิดแล้วโอ้โหอลังการมาก
พ อเปิดเห็นแล้ว ไม่เป็นไรเขียนภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาจีนมันละเอียดอ่อนอ่ะมันขีดสั้นขีดยาวมันแบบเนาะ
อืม
มีตอนแรกแม่เขียนอ่ะมันไม่มีขาลี่แล้วพอว่ามันต้องมีขาด้วยนะแม่
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวความหมายเปลี่ยน
เออแม่ก็ต้องเติมขาเลย
เลขาเหมือนตู้กับข้าว วันนี้กลับมาก็มีงานรออยู่เลยนะฮะก็คือการจัดบ้านนะฮะเนี่ย จัดของที่ไม่จำเป็นนะฮะ ก็คือไปให้อันนี้ของเล่นไปให้เด็กๆ แล้วก็ มี สิ่งของของเราที่เอาไว้ ใช้งานแต่นานๆใช้ทีก็จะเอาไว้อีกบ้านหนึ่งนะฮะ ก็ตรงนี้ก็เป็นห้องว่างนะครับ ที่เราขนออกมาเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเราจะจัดเข้ามาในนี้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็จะพยายามไม่ให้มันรกอีก <laughs> ตอนนี้เราก็จัดบ้านเรียบแล้วนะครับ ก็คือของน่ะไปเก็บที่ต่างๆ ก็ของส่วนหนึ่งก็ให้หลานก็ให้น้องไปนะครับนี่ โล่งเลย เดี๋ยวเราจะมาดูในห้องเก็บของนะครับว่า มันโล่งจากเดิมหรือไม่ ของเดิมไม่ได้ถ่ายให้ดู เอาเป็นว่า ดูของใหม่เลยกันมันเป็นระเบียบขนาดไหนเนี่ย นี่ ห้องเก็บของ สำเร็จรูป ซื้อจาก โฮมโปร ล็อก ปิดทีขี้นกร่วงใส่แขนเนี่ย นี่กะเพรา